ไป
แตกไม่แตก
ไม่มีแตก
ไอ้เหี้ยโดดผิดทาง
โอ้
โอ้ย
โห คุยแค่เริ่มโดดก็ท้อใจแล้วไอ้สัตว์
เอาฟรีฟาร์มว่ะ
ใช่เหรอ
เออฟรีฟาร์มจริง เอาละ
อะไรวะ
ไปละไปละเจอกันเลขสองแยก
โอ้มองไม่ทันเลข
เจอกันเลขหนึ่ง
พี่
ใหญ่ผมนี่เลข3เลยใหญ่สุดเลขใหญ่เหี้ยอะไร
อะไรวะ
ตรงไหนวะ
ห่วยลายเครื่องบินมันวงล่างเนี่ยไม่ลงกันวะ
ออกเมืองไปเมืองไหนจิม
โนโวก็ไม่มีเอ้ยโนโวมีโนโวมี
ผมพอแค่นี้พอ พอแค่นี้พอ
โนโวมี
สองตึก
เต็มที่ จ้ะ
สุดจัดเจ็ดแม่ลงมาคือพร้อมเหี้ย
ไปเลยปะล่ะโนโว
เหี้ยคือพร้อมจัด
ได้อยู่นะ
เอสอาเหลือ
เอา
คนตึกสองพี่
โอเค
วงล่างครับเพื่อน
วงล่างชัวร์
ไม่มันมีโอกาสได้ไปถึงแบบโอ้ยวงล่างไม่มาลงกันวะเย็ดแม่อะไรเงี้ย
อ๋อ
อุ้ยได้แล้วไอ้ดาวาน้องชาย
มาร์คไว้รักจิ๋ม
ไหน มาร์คสี่เลยพี่ดาดฟ้าดาดฟ้า
โอเค คนสี่แถวไหม
เอา
นบ
No
เอา
แท่งอ่ะ
แท่งดำเอาถ้าเหลือไอจิมฟาร์มมาร์กไหนไปบ้างละ
ไม่เอาพี่ เอาแค่ตึกผมกับ เอาผมจะฟาร์มแค่ขีดผมอะ
โอเค
สองที่นี้
ค่อยๆพูดไม่มีใครแย่งพูดหรอก เอาล่ะ
แต่แม็กดำชิคแพค
เหมือนกัน
ไอ้บอสอะอิ่ม
อยากได้ชิปแพดเหมือนกัน
เลย
บอสอะอิ่มแล้ว
First Aid กูไม่มีซักอันในสัตว์
เฮ้ยผมมี5
มึงอะรวยสุดแล้วไอ้เหี้ย
เกิน
อ้าว
รวยเกิน
พี่เลือกกันเองผมเลือกที่หลังนะนี่
เสียสละไงจะได้ฟาร์มน้อยๆแล้วขอของเอา
อ๋อ
ได้คูณสี่แล้วพี่ไม่เอา
เฮ้ยคูณ6เหลือตรงนี้ อันสองอันเลยนะที่เหลือ
ไม่เอา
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 เอาครับเอาครับ
ไปเร็วเหลือบอกด้วย
บาเร็วเหลือห้องน้ำนี้
พักไว้ เดี๋ยวเป็นพี่ตูนแป๊บ
ฮะ ปีนเสา
เออไปปีนเสาแป๊บหนึ่ง
มึงว่าเราจะโดนดักสะพานปะ
สะพานซ้ายเราข้ามได้นะ
คูณ 6 ชั้นหนึ่งใช่ไหมพี่บอย
อะไรนะ
คูณ6 ชั้นหนึ่งใช่ไหมพี่
สะพานซ้ายเราข้ามได้ มึงเข้าใจเหมือนกันนะ
<laughs> โอเคสะพานซ้ายข้ามได้คูณ6อยู่ชั้นหนึ่ง อยู่ตรง mark กูเนี่ยนี่
เออ
mark หนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวจะเชื่อ
ไอ้เหี้ย
อีกแพ็กเหลือ
เอา แม็กดำไม่เอาแล้ว
เอา
เอาอะไรหมดแล้วบอส
เอาอะไรอ่ะไม่มีแล้ว
รักไหมคะเลขาคิม
เฮ้ยแม็กดำเหลือ
รักแท้ละคืออะไร
ช่วงนี้พลอยแม่งดูอีก
ตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่ง
ไอ้จิมดาดฟ้าปะ
ไออะไรนะพี่
แม็กดำอะ
เออ
แม็กดำเหลือขาวไม้
ไอแม็กดำไม่ได้อยู่กับผม
เปล่า
SLR SLR
อ๋อไอ้ดาที่มาร์ค
อยู่ดาดฟ้า
อ๋อแล้วกูเจอแล้ว
ใช่
ใครไม่มี option เปล่า
อ่ะแล้วกูขาดแม็กดำ
บอสอ่ะ
เออ
แม็กดำกิฟแท่งชิปแพดอยู่ไหน
ไอ้บอสมีอะไรให้พี่อ่ะ
ไม่มี
ไอ้จิมชิคแพดอะ
แปดอ่ะ
ทิปแพ็กอยู่กับผมพี่
ว้าวแม็กดำ
เดี๋ยวพี่เอฟเอา
สนามดับไปแล้วข้างหลังอ่ะ
ขอ
เฉยเลย
ผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว
โดน ปล้นเฉยเลย
เอามึงจะเอาเหรอ
เอา เอาเลยเอาเลย
ไม่
เอาเอสเอาเอาละ
หาก็หาเอาดิถ้าจะเอาอะ
เอาเฉย
<laughs>
ด่านฟ้าไปไหนจิมเอสอาร์ใช่
เราจะข้ามซ้ายหรือเราจะข้าม
SLR พี่บอยน่าจะเอาไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้
เราข้ามซ้ายดิ
ไม่กูมีแล้วไอ้เจ้าอาแต่ยังไม่ได้เอามาเพิ่ม ตึกนี้ไอ้เอก
ตึกไหน
นี่ตึกนี้แล้วก็
ตึกนี้อ่ะ
ตึกนี้หลังจากนั้นไม่มีอะไร แล้วแบริวมึงได้ยัง
ด้านหลัง
ไหนจิม ชั้นหนึ่งมั้งเอก
อะไรวะ
ตัดฟ้าไม่มี
เอสอาร์เหรอ
เออ
จะดาดฟ้า
แล้วไหนอะ
คุยกันรู้เรื่องมั้ย
มัน
SLR นะพี่
เออ
คือพี่ต้องพี่จะเอาอะไร
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เอกอยู่นี่
อะไรกันวะ
คุยกันรู้เรื่อง
<laughs>
โอ้ ปวดหัวแทบ
ไอ้บอส
อะไรพี่ ไม่มีรถ
เออ
โอ้
มึงไอ้เฟิร์สอย่างเงี้ยเนี่ยขอหนึ่งดิ
พี่เตียน
เออขอหนึ่ง
อ่ะบอยอ่ะ
คือไม่มีรถกันใช่ไหม
ไม่มี
ดูกันยัง
ยัง
อย่าง
โอ้ ดูกันก่อนเลย
อ้าว แล้ว SLR มาอยู่นี่เจอแล้ว
เออนั่นแหละมึงเห็นแล้วล่ะเห็นปะล่ะมันหายากปะใช่ป่ะเอก
โอ้โหคุยกันรู้เรื่อง
เออมันหายากก็ยังมองไม่เห็น
สีมันทึบอย่างเงี้ย
โอ
ใช่สีมันดำเลยอ่ะ
้ โอ้
มืดตึบมืดตึบ บอสบอส
ไปพี่
ไม่มีรถบอส
มีบักกี้
โอ้โห
ไปรับ
ไอ้เอกไปนู่นเลยกูไม่ไปคันนี้หรอกไม่ไหวแตก
เดี๋ยวไปเอารถร้อย
ไปหาบอลเลียก่อน พี่บอยใช้ของใช้อะไรอะครับ
ใครเอา first aid
อ๋อถ้าให้บอสมา
เอาพี่มีแค่อันเดียวเอง
เข้าหัวเม็ดนึง
อันสองอันก็พอแล้วพอเมื่อพี่มีเมย์คิดอันนึง
ยอมไปสองอันแล้วพี่
อ่ะพี่เดี๋ยวผมไปหาไทม์โฟกัส
ไปเลย let's go
มึงยังฟาร์มอีกเหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เหลือเชื่อไอ้สัส
รอเพื่อน
เพราะว่ามูดอันนี้ไม่รู้จัก
เย็นแม่งโคตรพอเพิ่มมูดเลยสัตว์
อยู่ในสายเลือดนะ
วงไม่ฟ้าวแรกไม่เดินใช่ไหมบอส
ใช่ไม่จ่อไม่เดิน ออกแล้วกูเอาอะไรแดกจิมบอก
อะไรนะ
สวัสดีครับผม
ออกแล้วกูเอาอะไรแดก
เอ๊ะ
กล้อง แคนนอน E อะไรวะจำไม่ได้วะผมก็ลืมเหมือนกัน EOS อะไรสักอย่างอะ
เอ้ย first aid บอยมาร์คสองก้อนหนึ่ง
โอเคแล้วโอเคแล้วพร้อมบูแล้ว
อะไรครับ
เข้าวง
ไปไหนก็ไป
เออเข้าวงอ่ะรู้แล้วเพื่อนแล้ววงอ่ะไปตรงไหนอ่ะจะไปตรงไหนอ่ะ
เครื่องบินบินไงอะ
ขึ้นบินอย่างเงี้ย
ฟิวฟิวฟิว
เข้านี่ดีกว่า
ฮะอันไหนกันแน่วะเมื่อกี้
สีเหลืองสีเหลือง
ไอ้ที่นี่บอก
กราฟแล้วกราฟแล้วสีเหลือง ซัดเข้ากลางวงเลย
เอ๊
เจอตี้ไหนเจอซ้ายเคไม้ซ้ายเจอขวาเคไม้ขวา เราไปตายตีข้างหน้า
ให้ดูน้ำมันด้วยนะเว้ยเผื่อไม่พอ
โหแน่นแน่นเต็มถัง
เต็มตรงไหนพี่
เฮ้ยมาไฟว่ะ
102
เวงเวง ไอ้เหี้ยวงบนได้แล้วเนี่ยไอ้สัตว์
จิมเครื่องเราหักว่ะจิม
ผมกำลังห่อไป
กูตามธรรมดาชิวๆแป๊บเดียวก็ถึง
พี่ชะลอก็ได้พี่ชะลอเพื่อน
ไม่ต้องกดชิปแบบทัน
เราไป
เฮ้ยซ้ายมือ
เอา ดักไกลรถดักไกลรถ
ตัวเดียวได้ยินเสียงตัวเดียว
จะเอาเปล่า
เอาดิ
เอา ขี่รถหนีแล้ว น็อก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 
สวย
กี่ตัวกี่ตัว
สามตัวสามตัวพี่
ตรงไหน
มาร์กได้เปล่า
mark ไปแล้ว
เอาขอ
mark ไปแล้ว mark แล้วลงไปนี่แล้ว
โอ้ย
มันหนีเหรอ
ขับรถหนีเหรอ
ไอ้
เออเนี่ยขี่ไปแทบขี่ไปแบบนี้กราฟผมอ่ะ
ยังอยู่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 
มาก
ยังอยู่เลยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยังโยยังโยยังโย
ยังอยู่ยังอยู่
ยังโยยังโยผมไปอยู่ด้วยดิพี่ผมอยู่ด้วย
ธรรมดาธรรมดา แน่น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 
แต่ไอ้บอสไอ้บอสตามหน่อยบอสยังอยู่ยังอยู่บอส
โยยังโย โยยังโย
ไอ้บอสมันยังอยู่
ยังโย
โอ้โหสาวกันไม่พักเลย สาวกัน
ได้สองศพเลยเหรอวะ
เฮ้ย
บอสไม่พอใจเหรอ บอกดีๆดิ
อื้อรอไหม ว่าบนหรือล่าง
EOS M เออประมาณนั้นห้ามันเป็นเลข5นำอะครับ50หรือ05อะไรก็ไม่รู้
โว้ว L ไหมบอย
วู้ฮู้
มาสี่พี่มาสี่ไหม
วู้ฮู้ ไปดิ
จะซีหรือจะ L
วู้
โอ้ยเฮีย
วู้ฮู้
ไหนไปไหนไปไหนไปไหน
สี่น่าจะได้ยิงเยอะกว่าพี่
มักสี่นะมักสี่นะโอเค
ได้หมดอ่ะไปดิไปดิเอาสี่ไปดิเอาสี่คืออะไรวะจิม
ไอ้บ้าน
อ๋อบ้านโชคดี
ไฮรูทอะ
โชคดีจังเลย
เฮ้ยข้างหน้ามีคน
บ้านโชคดีจังเลย
บ้านเหินบ้านเหิน
ว่าไงอะไอ้บอส
อ่ะก็มึงจะเล่นมักสี่ไหมหรอ เดี๋ยวนำไปให้ไอ้น้อง เฮ้ยเฮียมันชนกันอยู่นะบ้านเหินอะ
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
มีเสียงระเบิดอะ
เฮ้ยเอาแชมป์เปล่า
ยิงเลยวะใช้จิตยิงเลยวะ
ไม่แชมป์ไม่เลิกไม่แชมป์ไม่เลิก
ข้างหน้ามีคนเพิ่งขับไปถนนหน้ากูเลยเนี่ย
อ้าว
เห็นนะเห็นนะ
พามันเด
มันชนอีกบ้านหนึ่งมันไปชนอีกบ้านหนึ่ง
ไอ้บ้านซ้ายไม่มีคนวันชนบ้านขวา
มึงยิงเหรอไอ้สัตว์
ตามอยู่เพจ
เฮ้ยบ้าน นี้กู
โอเค
แล้วรถใครจอด
รถใครจอดไอ้บอส
เฮ้ยมีคนเปิดฟาร์มนะ
มีรถจอดด้วย
ตามผมตาม
ไปเด็กเข้า
เฮ้ยแป๊บนึงผมติดอะไรไม่รู้
มันไม่บักนี่หว่า
ข้างล่างเคลียร์
ต้องขับเล่นหลัง
จิมโก้ เคลียร์ละข้างใน
เดี๋ยวเหลือห้องในพี่แป๊บนึง
ไอ้เฮียเห็นลูกซองนี้แล้วหลอนในสัตว์
ไม่มี โกงจัด
เปิดน็อกได้เอาเลยป่ะ
เฮ้ย มันขยับรถเหมือนจะไปกักเลยวะนะ
เหมือนเข้าไปในป่าว่ะบอย
เก็บรถก่อน
เข้าปะมันเข้าปะเห็นปะ
เหมือนขับเข้าไปในป่านี้อ่ะ
เฮ้ย
รถใครมันจอดไว้วะ
นั่นเลยดิ
เย็ดแม่เกือบน็อกไอสัตว์เอ้ย
ดูบ้านนี้ให้หน่อยดิ เหมือนไม่มีคนเลยว่ะเรา กักได้นะเว้ย
รู้ให้
มาสองอ่ะ ปาดได้นะ
ยิงไป มองไม่เห็นแล้วไปเลยจิ๊บแต่มองไม่เห็นนะ
ด้วย
ประตูเปิดนะแต่ประตูชั้น2เปิด แต่ดูให้ได้ดูให้ได้ดูให้ได้ล็อกให้ได้เลยอะ
เราไปพร้อมทีม เผื่อมีจะได้ช่วย
บางคนตายไวจัง
ไม่มีใครโผล่ น่าจะโล่งน่าจะโล่งน่าจะโล่ง เช็คชั้นหนึ่งเอาเองนะ
อ้าว
ปาด
เดี๋ยวผมเอารถจอดปิดประตูเองพี่
จิม L โล่งว่ะจิ
เฮ้ย
มปาด L ให้ทีดิ
ไม่ลงซีนะวะ
จิม
อะไรนะพี่
ปาด L ให้ทีดิ
ได้ได้ได้
รถมาไอ้บอส
ได้ยินแล้วพี่
ปาด L ปาดบ้านซ้ายนะ
อ่า
ลงหลุมอ่ะ
วง
เงียบนะ เฮ้ยไม่ไปละ
ว้าวกลับมา
โหเต็มคันรถเลย
เล่นกับพี่แล้วกัน
ใช่
ได้ยินเสียงดังเสียไปแล้วพี่อ่ะ
เฮ้ยบนหัวเรามีคนพี่เอตรงเนี้ยเสียงรถเนี่ย
โอเคเฮ้ยรถมาทิ่มเนี่ยจิม
แต่
ไม่ดิ้นไม่ดิ้นไม่ดิ้น
อ๋อขับ
เลยไปแล้ว
ผมจอดปิดประตูแล้ว
เลยขับเลย โอเค
ขี่วนไป L
อยากได้ปากปืนอีกสักอันหนึ่งเว้ย
เข้า L แล้ว
จิมข้างบนมีปาร์ตี้อ่ะจิมมาดูดิ ข้างบนมีปาร์ตี้เอาเปล่า
ปาร์ตี้อะไร
เข้ามาดูเข้ามาดู
โอ้ย
อ๋อ
แบบจะปีนเหรอ
ใช่ใช่
เน็ตเต็มเลยแต่ผมเจาะล้อผมที่เอาปิดประตู
จอดล้อใครวะ
ผมทิ้งเน็ตไปให้
ไอ้รถจิ๊บนี่รถใครอ่ะ
M2
ยิบไหนอะพี่
เนี่ย
ของมันนี่ หาตัวไม่เจอ
พี่เอสมีแม็กเทพยังพี่เอาสลับกับแม็กดำปะ
ยังเลย ขอบคุณครับ ผ่อนเยอะๆใหญ่
ไอ้เหี้ยปีนบ้านนี้ไม่เป็น
โอ้แล้วตอนนั้นมึงบอกมึงปีนได้
ไอ้บอสรถมาบอส
มันแก้ให้ปีนไม่ได้แล้วมั้ง
ไม่ได้ยินนะพี่
mark หนึ่ง เห็นยัง
ได้ยินแล้วพี่
เหมือนมันแก้ให้ปีนไม่ได้
เคไม้อ้อม
หัวแตก
โหซิ่งยาวเลย
อ้อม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 ไปนู่นอ้อมไป mark หนึ่งนู่น
วนอยู่นะพี่สองตัวพี่
ชนปะ
ไม่ชนพี่ นอกได้ไงวะ
อ่ะเรียบร้อยล่วง
ขอบคุณนะ
ตรงไหนบอสที่ยิงในหลุมมีตัวหนึ่งใช่ปะ
ไม่มีแล้วพี่มาสามไกลๆแล้ว
ไม่เนี่ยเสียงเนี่ยที่ยิงอ่ะ
ใช่พี่นู่นนู่นมาสามพี่ มันเคมากัน พี่บอยไปแปะเดินนี้ได้
แปดนั่นไหน
สามพี่
ยิงฟรีเหรอ
น่าจะฟรีอยู่นะแนวยิงกันอยู่อะ
เฮ้ยบ้านหัวหายไปสองหัวไม่วัดหรอ
เจอป่ะพี่
ไม่เห็นวะ
อยู่หลุมเปล่า
น่าจะไปหลุมมั้ง
ไหวเออ
L ต้องออก
ขยับแล้วเบสไอ บอส
ไปทางไหนพี่
หลุม
เอ้ยแม่งบีบแต่เรียกเพื่อนเนาะ
ออกก่อน
ออกพี่ เจ็บ
ออกซ้ายไปแล้วจิม
โอเคพี่เห็นละ
ขึ้นไปแล้ว
ตรงนี้ก็มีตี้หนึ่ง เยอะจัด
แม่ง
มาไหมจ๊ะ ที่บ้านกลางวงไว้
โอเค
วงเตอะ จิ้มบ้านมาสี่ได้เฉยจิ้มรถหลัง
โอเคพี่
แม่งเอาไปหมดเลย
หลังเราเคลียร์แล้วใช่ป่ะบอส
เดี๋ยวพี่ มีแค่มาร์คสาม
หลังแล้วก็เคลียร์จิม
โอเค
ย้ายที่จอดรถก่อนตรงนี้มันโดนยิงยาง
หลังสี่มีสามตัวเดอร์ตีเมื่อกี้แล้วมันมีกี่ตัวจิมสามวะ
เฮ้ยบอสตรงนี้มีคนบอส
น่าจะสาม
mark หนึ่งมีคน ข้างบนเลยมึงเห็นปะ
ไม่เห็นนะผม อยู่ต่ำ
จิมบนเขานี้มีคนเดอร์คนเล่นตรงนี้ได้นะจิมออกมายิงเลยพี่ไวมึงออกมายิง
ได้เดี๋ยวผมห้อยบ้าง
ไม่เห็นนะพี่บอย
เฟี้ยวเลยนะ
บ้านไว้ก่อนนะ
กูเจอละ หลังต้นไม้ต้นนี้เลย
ให้ผมออกที่ปิดก่อน
ขาดนัดเดียว
ผมฉีกไปเล่นให้
ขาดนัดเดียวน็อกอะ
เฮ้ย บ้านนี้ยัง โดน่ะ
กูเล่นไม่ได้แล้วบอสทิ้งดีกว่า ให้มันเล่นไป โดนพี่โดนหลายที่เกินว่ะ เสียดายปิดได้หมดเลยเนี่ยที่นี้ ไอ้บ้านเฮียนั่นมันยิงกูบ้านมักซี่อะ
เรารับมาร์คสอง
แล้วบ้านนี้อะเพื่อนั่นแหละ
ยังมีอยู่พี่
มีมาสองมี บ้านไอ้บ้านจะไปเล่นตรงไหน อ๋อเล่นเห็ดได้นี่หว่า
สัตว์ยิงกูอีกนะ แม่เกือบแตก
ไว้เอ เห็ดสองตัวจิม
โอเค
น็อกหนึ่ง
ผมไปเติมพี่เลยก็ได้
สามขยับรถ เหมือนจะมาทางเราพี่
โอเค
เฮ้ยทีมปะ
โดน
พี่เดี๋ยวผม
ได้อยู่
น็อกตัว คุยเอ้ยระยะประชิดเลยสัตว์
ช่วยหน่อยสองตัว
เออกำลังไป
มันน็อกอยู่ตัวหนึ่ง
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยที่น้องเสย
อ๋อโห ย
ทันพี่ทัน
เรียบ
ติดทัน
มันอยู่ไกล เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
น็อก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 
วิ่งมาผม
นั่นแหละตัวท้าย
ทำอย่างเดียวเดี๋ยววะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวกี่ตัวจิมมี่
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
หน้าผมตรงศพบอส
ขับรถไป
หมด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 
อ้าว เออรถโอเคเอารถติดตัวไว้ดีกว่า
Oh no Oh no
Oh no Oh no Oh no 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 no
โอ้โห เก็บเพลินเลยกูอย่างเงี้ยเก็บเพลินเลย
ไอตัวรถจี๊ปผมยิงแม่สองนัดไม่น็อก
อืม
รถมา จนบ้านอ่ะ ตีกันในบ้านจิม
โอเค
บ้าน บ้านมาร์คสองสองตี
เดี๋ยวผมไปแจมหน้าบอสก่อน
เว้ยได้คิวเดียวเองตอนนี้
เราไปแจมบนได้อยู่
เขาเลยจิมนู่นอะ
เออ
ในห้องน้ำมีตัวหนึ่งด้วย
โอ้บ้านนี้เยอะจังวะ
ห้องน้ำ
บ้านมาร์คสองโคตรเยอะ สี่ตัวแล้วมั้งน่ะ
เหลือแค่นี้เพื่อนเหลือเนี่ยตรงเนี่ย เนี่ยสามตี้ทั้งหมดอะตามกราฟเลย ทางซ้ายสองทางขวาหนึ่งเอง
โอเค
จะวิ่งวนขวาไหม โอ้ โหเกือบ คนวิ่งลงตรงนี้ไปแล้วสองตัว
เพื่อนเนียนเพื่อน คนข้างบนตัวหนึ่งจิม นี่แหละ
ศพใครมีคูณแปดศพไอ้บอสมีคูณแปดปะ มันวิ่งลงแล้วป่ะพี่
วิ่งลงไปมันมีอีกตัวหนึ่ง
แสดงนะพี่แสดง
ใช่
ต้นไม้บังมึงอยู่จิม นั่นแหละตรงสโมกอะเมื่อกี้
จิมดูไปนะเดี๋ยวเผื่อบ้านออกมา
เฮ้ยเห็นละเห็นละได้ได้พี่
บ้านมาถึงคราที่ต้องออกแล้วขับรถมาจอด สองตัวหนึ่ง
15 วิรอก่อนจิม สวย
มาสี่มีตัวหนึ่ง
ทางซ้ายบนน็อกทางซ้ายบนทางซ้ายบนน็อกตัวหนึ่ง
มาสี่เฉยมาสองมีตัวหนึ่ง
ไอ้จิมไอ้ทางขวามันยิงน็อกวงบีบแล้ว
เอาหินเจมยิงได้ปะ
กำลังมองเลยพี่เห็นละ
เจอแล้วเจอแล้วสองตัว
นัดเดียวครับนัดเดียว
ขับรถขับรถ สามตัวให้ ตรงหิน3 4 5 6 7 8
วิ่งขวาแล้วตัวนึง
วิ่งขวาหาพี่เหรอ
ไม่ไม่พี่ตรงที่เดิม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 เลยหลังหิน
ดาเพฟ แล้วตัวหนึ่งของฉันสองตัว
สโมกซ้ายตรงนั้นอ่ะสามตัวนะเอก
ผมกลับไปเอารถก่อน
นั่นอ่ะสโมกกันอ่ะสามตัว
กลับไปเอารถแป๊บ
อย่างนี้ก็สามตัว
โอเค
เก็บสองตัว
มันน่าจะโผล่ฝั่งมึงหมดเลยจิม มันมีตี้ mark สองอ่ะมันขึ้นไปกดตรง mark หนึ่งอ่ะเออนั่นแหละ
เจอว่าจริง
หินตรงกลางน็อกหนึ่งเอกหินตรงกลางตายไปตัวหนึ่ง
โอ้ไม่น็อก
เหลืออีก
เหลืออีกสอง
ไม่ไหวแล้วนะ
ไปไหวแล้วไปไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะ
จินโผล่ขึ้นมาช่วยเองก่อนหินกลางหินเดิม
โอ๊ย
เรียบร้อย
ไม่ไหวเหรอ
เรียบร้อย ไม่ไหวแล้ว
ไอจิมเมื่อกี้นอนอยู่ปะเนี่ย
เอ
นอน
ช่วยไม่ได้นะ หน้าตีดีไม่ได้
ได้ไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ จัก
ช่วยได้เว้ยถ้าเอารถชนต้นไม้ซ้ายถ้าจะช่วยจริงๆอะนะแต่ถ้ามึงเล่นนี่กูว่ามึงแชมป์ง่ายกว่า
แล้วก็ตาย
ใช่
รีบ
เอ้ย
รีบ รีบไปไหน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 
ค่อยๆยิงล็อกกี้จิมค่อยๆยิงล็อกกี้จิม
รีบไปไหนรีบไปไหนรีบไปไหน
ล็อกกี้จิม
รีบไปไหนรีบไปไหน
เออ
เจ็บ
3-2 ครับ
เจ็บ
สอง คุณไม่ทันเหลือตีเดียวแล้ว
พี่ได้
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
เฮ้ยชุบก่อน
โอ้โหมันโถมมึง
เฮ้ย
นั่นแหละมันวิ่งอยู่
แน่
ทันเหรอวะ
โล่งๆเห็นไหมล่ะ
เห็นไหมน่าโล่งๆอ่ะยิงน็อกสองดิน็อกหนึ่งน็อกสองค่อยชุบ
โล่ง วิ่งอ่ะ
ทันเหรอวะ
คานพี่คานมาคานมา
โอเค เด้อ
เอาวะเฮียโถมทีดิไอสัตว์ ไหน
คานลงมาอีกพี่
ขวาตัวนึง สวยจิม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รีเลือดรีเลือด1-1เลยจบแล้ว
ขวา ขวาเดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้
วิ่งมาตรงหน้าสองเองเลย
ต้นไม้วิ่งโล่งวิ่งโล่งวิ่งโล่ง
นั่นแหละนั่นแหละ
ขวานะ
มาเด็ก
เอาสักอันเพื่อน
ไม่ถึง
เย้
อ๋อเยเดอ
จนแถนนี่ว่ะใช่ปะ
เฮ้ยชื่อโคตรเลยว่ะ
หน้าหมี
1 คิวอ่ะ
สาม ลาบ อกเร่งเขายิงกังมังจริงๆ